มีใครเคยกินครัวกรุงเทพที่สาขาราชเทวีไหม ตอนนี้เขาเปิดสาขาใหม่แล้วนะ ที่ถนนประชาอุทิศ ด้านหน้าร้านก็จะเป็นครัวเปิดที่สามารถมองเห็นครัวได้ทั้งหมด พอเราเดินเข้าไปในร้าน ร้านก็จะเป็นสไตล์เปิดโล่ง วันนี้เราพาครอบครัวมากินแล้วก็เด็กๆมากันหลายคนเลย เครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟก่อน เป็นน้ำสับปะรดปั่น แล้วก็มีน้ำส้มคั้นสด จานแรกก็มาเสิร์ฟแล้วเป็นยำวุ้นเส้นซีฟู้ด ให้เครื่องแน่นอยู่นะ และรสชาติก็เผ็ดจัดจ้านใช้ได้เลย จานที่สองก็เป็นหอยลายผัดพริกเผา หอยลายตัวใหญ่มากดูสิ ตัวเท่าส้ม แล้วก็มีติ่มซำด้วยสั่งซาลาเปาไส้ครีม ต่อมาเป็นผักกาดแก้วลูกชิ้นกุ้ง อันนี้เป็นเมนูยอดนิยมของทางร้านเลยนะ เมนูต่อมาเป็นแกงส้มไข่ชะอมกุ้ง เข้มข้นมาก ปลากระพงทอดน้ำปลา มีน้ำปลามาให้ราดเองด้วยนะ ปิดท้ายด้วยขนมหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง นี่เราก็รอเด็กน้อยกินข้าวคำสุดท้ายแล้วเราก็กลับบ้านกัน ครัวกรุงเทพจะมีอาหารไทยจีนฝรั่งมีที่จอดรถด้านหลังสะดวกสบาย